รายงานผลการปฏิบัติงานเพื่อรับรางวัลทรงคุณค่าสพฐโอเบกอวอร์ดครั้งที่ สิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเภท ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษาขนาดกลาง ด้านวิชาการ ข้าพเจ้านางสาวปัณณพร เดชขจร ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบางกระทุ่ม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขตสอง ดำรงตำแหน่ง สาม ปี สาม เดือน ไม่เคยถูกลงโทษทางวินัย ผลการประเมินคุณภาพภายนอกรอบ สาม ระดับปฐมวัย ผลอยู่ในระดับดีมาก และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผลอยู่ในระดับดี การครองตน ข้าพเจ้าปฏิบัติงานในหน้าที่มีความรับผิดชอบ ขยันหมั่นเพียร รักษาระเบียบวินัยและกฎหมาย เป็นแบบอย่างที่ดี เชื่อฟังคำสั่งผู้บังคับบัญชา ได้รับรางวัลระดับชาติ ครูดีไม่มีอบายมุข ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การครองคน ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยคุณธรรม เสริมสร้างความสามัคคี และร่วมกิจกรรมทั้งภายในและภายนอก ทำให้ได้รับรางวัลเกียรติบัตรระดับชาติ ครูดีของแผ่นดิน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และรางวัลระดับจังหวัด เป็นผู้ที่ส่งเสริมสนับสนุน และจัดสวัสดิภาพให้แก่ผู้ประกอบวิชาชีพ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และข้าพเจ้าครองคนส่งเสริมครูเข้าประกวด โอเบกอวอร์ด งานวิชาการจนได้รับรางวัลระดับชาติ การครองงาน ข้าพเจ้าบริหารงานอย่างมีประสิทธิภาพ โดยใช้รูปแบบการบริหารงานด้านวิชาการ บางกระทุ่มโมเดล เพื่อยกระดับคุณภาพสถานศึกษา สมรรถนะที่สำคัญ ข้าพเจ้ามีความสามารถในการวางแผนการปฏิบัติงาน ทำงานเป็นทีม ปฏิบัติงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ส่งโรงเรียนได้รับรางวัล โอเบกอวอร์ด ระดับชาติ ด้านบริหารจัดการรองชนะเลิศเหรียญทอง และรับรางวัลระดับภูมิภาค การแข่งขันด้านวิชาการ นวัตกรรมการอ่านการเขียนใช้รูปแบบบางกระทุ่มโมเดล รางวัลระดับเขตพื้นที่ ผู้บริหารสถานศึกษา ที่มีการบริหารจัดการด้านคุณภาพนักเรียน ที่ประสบความสำเร็จที่ดี ที่มีผลการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ องค์ประกอบที่หนึ่ง ด้านคุณภาพผู้เรียน ตัวชี้วัดที่หนึ่ง ความสามารถในการอ่านออก ระดับดีขึ้นไปร้อยละ แแปดสิบห้าจุดแปดศูนย์ การเขียนได้ของนักเรียนระดับดีขึ้นไป ร้อยละ เก้าสิบหกจุดศูนย์แปด ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลระดับภูมิภาค เหรียญเงิน การบริหารจัดการการอ่านการเขียน โดยใช้รูปแบบบางกระทุ่มโมเดล และรางวัล Best Practice นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้สู่การพัฒนาทักษะการอ่านออกเขียนได้ ตัวชี้วัดที่สอง ผู้เรียนมีความสามารถในการคิดเป็นทำเป็น อยู่ในระดับดีขึ้นไป ร้อยละ แปดสิบแปดจุดศูนย์เจ็ด โรงเรียนได้รับรางวัลระดับชาติ ผ่านการประเมินรอบสามบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย และรางวัลกิจกรรมประกวดโครงงานสเต็มศึกษา ตัวชี้วัดที่สาม ผลสัมฤทธิ์การทดสอบโอเน็ต มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ ทั้งสามกลุ่มสาระการเรียนรู้ได้แก่ ภาษาไทย คณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ โรงเรียนและครูได้รับรางวัลมีผลสอบโอเน็ตสูงกว่าระดับประเทศ และทำให้คุณครูได้รับรางวัลโอเบกอวอร์ดระดับชาติ ด้านวิชาการ ตัวชี้วัดที่สี่ ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ แปด ประการ ระดับดีขึ้นไป ร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดสี่เจ็ด ส่งผลโรงเรียนได้รับรางวัลเกียรติบัตรโรงเรียนคุณธรรม สอง ดาว ตัวชี้วัดที่ห้า ผู้เรียนได้รับรางวัลจากการแข่งขันทางวิชาการ ได้แก่ เด็กหญิงชุติมาชาญศรี ได้รับรางวัลเหรียญทอง ในการสอบแข่งขันวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับประถมศึกษา การแข่งขันทางวิชาการระดับนานาชาติรอบแรก ระดับเขตพื้นที่การศึกษา องค์ประกอบที่สอง ด้านการบริหารงานวิชาการ ตัวชี้วัดที่หนึ่ง การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา มีการวิเคราะห์ความจำเป็น สอดคล้องบริบทของสถานศึกษา มีการนิเทศกำกับติดตามการประเมินผล ปรับปรุงแก้ไข การใช้หลักสูตรอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่สอง การจัดกระบวนการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตร ส่งเสริมครู มีการจัดหน่วยการเรียนรู้ที่ใช้แหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น สอดคล้องกับหลักสูตรครบทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ และสอนซ่อมเสริมเพื่อการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่สาม การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ มีการใช้เครื่องมือวัดและประเมินผลที่มีคุณภาพหลากหลายเหมาะสมกับสิ่งที่ต้องการวัด และรายงานผลต่อนักเรียนและผู้ปกครองทราบ ตัวชี้วัดที่สี่ การจัดหาพัฒนาสื่อเพื่อการเรียนรู้ ใช้สื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัยหลากหลาย ขยายผลการใช้สื่อ เผยแพร่แก่ผู้สนใจ ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลเป็นสถานศึกษาต้นแบบ ด้านการพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ระดับภาค ภายใต้โครงการ ที เอฟ อี Team for Education ตัวชี้วัดที่ห้า การพัฒนากิจกรรมพัฒนาผู้เรียน มีกิจกรรมที่ส่งเสริมการเรียนรู้ และพัฒนาคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตร กิจกรรมแนะแนว เพื่อพัฒนาช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง โรงเรียนได้รับรางวัลกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัยทุกด้าน ระดับเขตพื้นที่และจังหวัด ตัวชี้วัดที่ หก การนิเทศภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ ส่งผลให้โรงเรียนรับรางวัลที่มีรูปแบบการนิเทศภายในของสถานศึกษาที่ประสบผลสำเร็จเป็นแบบอย่างได้ ระดับดีเด่น ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่